ไปพี่น้องครับผม เตรียมตัวไปขายของกันครับผมมื้อนี้วันอาทิตย์เด้อครับเด้อครับ ของที่ยังเสียไปขายนี่แหละครับผมพี่น้องครับผม เตรียมตัวนะครับเด้อ นี่กำลังก่อไฟครับผมพี่น้อง ไปพี่น้องครับผมขายของนำกันครับผมพี่น้อง เช้าก็ไปเข็นรถไปแบบนี้แหละครับผม สองตายายครับผมนี่ครับผม อ่าแนะนำตัวหน่อยขายที่ไหนขายขนมอะไร
ขายแนะนำสิ
เออ
ขนมหวานจ้าขายอยู่ซอยปากซอยหกทับสามนะคะกะทิคั้นเองสดๆค่ะ
อ่ะ คนนี้นะครับ เออวันครับสามครับผม โอเคครับผมเจอกันทุกวันใช่ไหม
ขายทุกวันจ้า
โอเคครับผม
วันไหนไม่เห็นคือไม่ขายค่ะ
<laughs> ขายครับมื้อนี้พี่น้องสายแล้วครับผมมื้อนี้ครับผม หมูปิ้ง Fc ขายสายแล้วมื้อนี้ครับผม มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์นะครับเด้อ กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องครับผม หมูปิ้ง Fc คือเก่าคือเดิมนะครับเด้อ สวัสดีพี่คิดอีกรอบนะครับผมนี่ร้านข้าวแกงครับผมนี่ ร้านข้าวแกงป้าคิดนะครับผมเนี่ยอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยนะครับผม
ยังไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
นี่อร่อยทุกอย่างครับผมร้านนี้ขายดีที่สุดในพฤกษาสิบสองนะครับผม พี่น้องที่มาอุดหนุนได้นะครับผมน้ำเดือดเดือดครับผมนี่ ก่อนจะไปขายของก็มากราบขอพรครับผมพระพรหมครับผม ขอพรพระพรหมนะวันนี้ขอให้ขายของดีๆครับผม ขอให้ปกปักรักษาสุขภาพแข็งแรงครับผมพี่น้อง Fc เหมือนกันนะครับผม ขายของดีๆครับผมวันนี้ครับผมหมูปิ้ง Fc ครับผม มันยืนมันยืนพี่น้อง อ่าพระพรหมให้พรแล้ว ขายของต่อครับผมมัน นี่กับบรรยากาศยามเช้าๆเด้อครับเด้อนี่ครับผม ตลาดนัดพฤกษาสิบสองครับผมพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มมาตั้งของแล้วครับผม
จำได้ว่า เนี่ยเรียนเรียนช่วงใครช่วงมันนะบ้านนี้ ลงนะ
ตอนนี้เข็นร้านมาฮอดแล้วล่ะครับผมพี่น้องครับผมนี่คือบรรยากาศยามเช้าเด้อครับเด้อเช้าวันอาทิตย์ครับผม สวัสดีนะครับ วันนี้ใส่เสื้อสวยครับผมวันนี้ใส่เสื้อเศรษฐี สวัสดีครับ มีย่างหมูครับผมกำลังเริ่มย่างครับผม ตอนนี้หมูมานี่ครับผม ย่างหมูปิ้งนะครับผม หมูปิ้งไก่ปิ้งครับผม พี่น้อง Fc ช่วยมาอุดหนุนด้วยนะครับขายที่สี่แยกตลาดนัดพฤกษาสิบสองครับผม สวัสดีวันอาทิตย์นะครับผมวันนี้ครับผม วันนี้วันอาทิตย์ครับผมสวัสดีนะครับ ย่างหมูด้วยครับผมหมูห้าบาทครับผมพี่น้องครับผม หมูห้าบาทตับสิบบาทไก่สิบบาทครับผมมีแหนมย่างด้วยครับผมห่อหมกด้วยนะครับผม มีห่อหมกหัวปีครับผม ห่อหมกหัวปีห่อหมกหน่อไม้ด้วยครับผม ขายสี่แยกตลาดนัดพฤกษาสิบสองนะครับ ขายที่แยกสี่แยกตลาดนัดทุกวันนะครับผมพี่น้องครับผม แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมหมูปิ้ง Fc ครับผมหมูปิ้งไทยแลนด์สู้ๆนะครับผม
ไทเฮายังมาอยู่
ไปผ่านมาครับแวะได้นะครับผมพี่น้องครับผม
เมืองหัวโลก อืม
ขายที่สี่แยกซื้อตลาดนัดพฤกษาสิบสองทุกวันนะครับผมมาได้นะครับผมพี่น้องครับผม
หนูบ่แม่นดอกแต่หนูบ่หาวดอกมันสิเห่า อิหยัง
ไก่ไม้ใหญ่ๆเลยครับ
หนึ่งถึง มันบ่กล้าเฮ็ดเขา
วันนี้วันอาทิตย์ครับผมลูกค้ายังไม่ตื่นครับผม
มันอยู่ห้างมันเฮ็ดเขาได้
ย่างไม่รอลูกค้าครับ ขายหมูห้าบาทนะครับผม หมูห้าบาทห้าบาท แต่ย่างรีบนั้นจะไหม้ มันได้เร่งไฟมันจะไหม้ ข้าวเหนียวด้วยครับผม ข้าวเหนียวสอง ครับ ตับย่างก็มีนะครับสวยๆไก่ย่างก็มี กึ๋นก็มีครับผม คนละครึ่งใช่ไหมครับผม หกสิบบาทครับผมหกสิบบาท อ่าพ่อใหญ่มาแล้วพ่อใหญ่ เย็นเย็นไม่ขายขายเช้าเช้าอย่างเดียว อืม วันนี้อากาศดีวันนี้ วันนี้อากาศดี พอดีเลยวันนี้ ไก่ย่างสิบบาทครับผมหมูย่าง ห้าบาทครับผม อืมเอาหอยไหม้นิดนึงเดี๋ยวมันไม่สุกครับผม สวัสดีอีกรอบด้วยครับเด้อครับผมหมูปิ้ง Fc ครับผมสวัสดีครับ มื่อนี้เปิดภาพบรรยากาศก็มาอีกนะครับเด้อครับผม ตลาดนัดพฤกษาสิบสองด้วยครับเด้อคลองสามปทุมธานีครับผมพี่น้องครับผม ฝันไปฝันมาไปได้ครับผมพี่น้องหมูปิ้งไม้ห้าบาทครับผมพี่น้องครับผม หมูปิ้งไม้ห้าบาทด้วยครับเด้อครับผม สวัสดีครับหมูปิ้งไม้ห้าบาทด้วยครับเด้อ ขายอยู่ที่แยกตลาดนัดพฤกษาสิบสองครับผม ที่ภาพพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศครับผมวันนี้วันอาทิตย์นะครับเด้อตับย่างครับผมใหม่ใหญ่ๆนะครับผมใหม่สิบบาทครับผมพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาแวะได้นะครับเด้อครับผมหมูปิ้ง Fc ครับผม หมูปิ้ง Fc มาขายหมูปิ้งขายตับปิ้งครับผมพี่น้อง อ่ามื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ก็สวัสดีครับผมสวัสดีผมพี่น้องครับผม ออกบรรยากาศผมนี่แหละครับผมขายหมูปิ้งซุมือครับผมนานๆอยู่ที่ครับผม ดีครับเด้อสวัสดีครับหมูปิ้ง Fc ครับผม เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ อืม จะได้เป็นกำลังใจครับผมในคลิปต่อไปด้วยครับเด้อ กด subscribe นำนะครับเด้อกราบขอบคุณครับผม สวัสดีทาง ต่างประเทศนำนะครับเด้อบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ตามสวัสดีสบายดีครับผมพี่น้อง หมูปิ้ง Fc กราบคารวะผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผม คนละครึ่ง สิบ สี่สิบบาทข้าวเหนียวไหมครับผม เอา ครับเหนียวเอาเก้าครับผม อ่าเป็นห้าสิบบาทครับผม ของเรามันยังหมุนอยู่
ถามคุณมือมาซื้อทำไมก็สภาพนี้ก็คล้ายๆกับทำ
อืม นี่เด้อใส่บาตรหลวงปู่เด้อ แป๊บนึงนะครับผมยังหมุนอยู่เลย เอาเครื่องนี้ดีกว่า
แต่ทำคุณมือก็จะเอาทำไม
นี่นะ ยังไม่มีใครมาซื้อก็เลยยังไม่ได้เข้าไว้
เดือดมันเดือด
ห้าสิบบาท
เจ้า เจ้าอุ้มลูกว่าอยู่ในโทรศัพท์เอาอีสานเนี่ย
เออนี่ นี่อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้ของว่าจะใส่บาตร เขาหยิบเนี่ยหยิบมาใส่ไม้หนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้เอาใส่ หยิบกลับมาอีกไม้หนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้เอาใส่นะเราก็ปรากฏนี่ก่อนไง อันนี้ว่าจะมาใส่บาตรให้ปู
มันมีเสียงแล้วก็มีคำอะไรที่
ปู่มาแล้วลูกปู่มาแล้ว
อืม อืม
ไม่ใช่ในถุงน้ำแข็งไม่ไปได้
อ่าหลวงปู่ ครับซุปบังมี่กับมี่นะปู่ไปเด้อครับผม
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ พลังเจริญพรอายุเจริญทรัพย์สินเงินทองตลอด
ครับปู่เออ
กระเทศเนี่ย เป็นกระเทศเทศเนี่ย ผัวเมียมันต้องเฮ็ดนำกัน
ลำบากแล้ว รับยาหลาน ตอนนั้นเป็นกระป่วยหอบน้อยๆ
มันมันเคยมีเนาะมัน เออ เขาออกหน้าออกตาเจ้าของมาเบิ่ง มันแรงเบิ่งจะได้มีมีเนาะ อืม หนึ่งสองสามหัวเข่าลงลงพุทธะสามเบิดเนาะ แกงบ่เฮ็ดขนม หนึ่งสองสามสี่ พุทธะลงลงพุทโธ
อืม
มือมันนี่มันบ่ความเหนียว
เออ อืม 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 อืม